ดีค่ะ มาเด้อ มากินข้าวจี่เด้อมื้อนี้เด้อย่างข้าวจี่เด้อ อากาศมันหนาวแม่จี่ข้าวจี่ ทาไข่กินกับแจ่วบองเนาะคือละแซ่บ ตากล้องบ่มีมื้อนี้ ลมแห้งแห้งพี่น้อง ฝนลินพร้อม นี่จี่ข้าวจี่ ลมท่วนๆ อากาศเย็นเจี๊ยบดูแลสุขภาพด้วยเด้อ เข้าใหม่มานี่ก็ แต่ว่าเขาว่าพายุเข้าเนาะ พายุเข้า ฝนลินพร้อมทางอากาศหนาวพร้อมได้นี่เบิ่งลมแม่ข้างนอก ย่างข้าวจี่แล้วก็สิกินผู้เดียวเด้อพี่น้อง ลูกหลานก็บ่มี เขาเครียด มากินน้ำกันเด้อปั้นใหญ่ๆนี่เสื้อไข่พร้อมนี่ เคยกินบ่ นี่นี่ปั้นใหญ่ๆนี่นี่เหลืองๆ ใส่ไข่ด้วย ทั้งลมทั้งฝนลินมัน ทั้งลมทั้งฝนลิน ภูมิกับมาหานึ่งข้าวเนี่ยเผื่อภูมิเอ้ย มิตาบ่พาเมื่อนี้น่ะ หนาวอาบน้ำเรียบร้อยแล้วเด่น ใครจะกินข้าวจีใส่ไข่เนาะ นู่นเหลืองเออเฮออยู่นี่ มีตะปั้นใหญ่ๆ มาก่อนมั้ง
อืม ยกโยกโก ยกไก่
อ้าลมพี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียง